愉快消えて。
โอ้โห ดูตรงนี้นะฮะ โอ้โห หมดแผง สำหรับใครที่หาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสามารถติดต่อได้ที่ร้าน Over Top Up ครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับ เติมได้ที่เพจ Over Top Up ได้เลยครับผม ลิงก์อยู่ด้านใต้ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับปะทูครับจากทีมซีแมนครับ สำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมีคอนเทนต์นะครับรีวิวพิเศษนะฮะ นั่นก็คือรีวิวตัวของ Tatsumaki ตัวนี้นั่นเอง
そう、じゃあそうするわ。もうさんおくねんほどしたらどうかしら。
เป็นตัวละครที่ ผมเล่นมาเป็น main ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟนะครับ ยันถึงปัจจุบันนี้นะฮะ พลัง Tatsumaki ของผมเนี่ยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับผมแล้วก็มี สี่ ดาวด้วยนะฮะ นี่แหละครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว Tatsumaki นะครับ การใช้งานเชิงลึกนะครับว่าการปั้นรีวิว Tatsumaki เนี่ยที่ damage ถล่มทลาย damage โคตรแรงนะครับวัวตายควายล้มเนี่ยเขาจัดทีมยังไงนะครับ เล่นยังไง แล้วก็ใส่ item อะไรนะครับ ถึงจะทำ Tatsumaki ให้แรงแบบนี้ได้นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะนะครับในส่วนของผมเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะเรื่องรีวิว Tatsumaki แบบนี้ ถ้าใครนะครับอยากเอาไปปรับใช้กับตัวของตัวเองนะครับก็ได้เลยนะครับตามสบายนะครับ โอเคมา ก่อนเริ่มรีวิวกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบนะอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะฮะใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถ คำถามนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปเลยนะจ๊ะ มาฮะ Tatsumaki นะครับหัวเขียวของเรา
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
นะครับอาเจ้ทัตสึมากินะฮะ อย่างแรกนะครับที่ผมจะรีวิวเลยนะครับแล้วก็จะแนะนำเลยนะครับผมขอข้ามไปเรื่องของทักษะก่อนละกันครับเป็นอย่างแรกนะครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากว่า Tatsumaki เนี่ยควรอัพอะไรก่อนนะครับในส่วนของทักษะนะครับและการใช้เพจทักษะหรือว่าแผ่นทักษะเนี่ยเราควรจะใส่แผ่นอะไรนะครับถึงจะดีที่สุดนะฮะมาครับเริ่มมานะฮะแผ่นทักษะเนี่ยในเรื่องของ skill นะครับหรือว่าในเรื่องของ passive ของทักษะเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะอัพอันนี้ก่อนเลยนะครับผมนะเป็นทักษะป้องกันนะครับเราควรจะอัพทักษะป้องกันก่อนเพราะว่าตัวของ Tatsumaki เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใส่เป็นของ damage อยู่แล้วนะครับซึ่งสิ่งที่เราจะขาดเนี่ยคือสิ่งอ่าคือ passive นี้นะครับคือพลังป้องกันนะครับเราควรจะอัพเป็นอย่างแรกนะครับผมพอเราอัพป้องกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็โยกมาตรงนี้นะฮะ นี่ครับสองจุดนี้นะครับนะสองจุดนี้นะครับผมโยกมาเป็นโจมตีนะครับเป็น skill ทักษะกับโจมตีนะครับทำให้ damage Tatsumaki เนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะครับต่อไปนะฮะหลังจากเราอัพสอง skill นี้เสร็จแล้วนะครับเรามาต่อตรงนี้เลยนะครับ skill นี้เลยฮะโจมตีหมู่เพิ่ม damage ครับ passive ตรงเนี้ยเมื่อเราโจมตีหมู่ทั้งกลุ่มนะครับอัตรา damage จะสูงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราอัพขั้นสิบเนี่ย skill Tatsumaki เนี่ยเป็น skill ตีหมู่หก target อยู่แล้วนะครับซึ่ง passive นี้มันจะฝังมากับตัว Tatsumaki นะครับถ้าเราอัพอันนี้ความแรงจะแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยที่วัดจากความแรงจากตัว skill ที่เราทำอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับตัว damage นะครับเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะมากนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยนะตรงนี้นะครับ พอเราอัพตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปในส่วนของเลือดต่อไปนะครับแล้วที่เหลือก็อัพตามตามสบายเลยนะครับ ส่วนหน้าที่สองเนี่ยทักษะเนี่ยผมจะเน้นไปทางโจมตีก่อนนะครับซ้ายมือนะสอง skill นะครับโจมตีก่อนแล้วต่อมาก็เป็นเลือดนะครับเป็นเลือดนะครับส่วนไอ้ตรงเนี้ยเฉยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่าไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับสำหรับ Tatsumaki นะครับเนี่ยรับ effect damage อ่า damage สาหัสเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอ่า Tatsumaki เนี่ยจะตีตัว damage แล้วอาจจะตีตัวศัตรูนะครับที่ติดกระดูกหักนะครับผมแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันโอกาสไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเราเอาความแรงที่เป็น base อ่าเป็น base พื้นฐานดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะไปบวกพลังของเราโดยตรงเลยนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับในส่วนของเพจเนี่ยหรือว่าในส่วนของแผ่นโจมตีเนี่ยเพจเนี่ยผมบอกเลยนะว่า Tatsumaki นะครับเพจที่ดีที่สุดของเขานะของน้องแกนะนะครับคือเพจนี้ฮะแผ่นคมดาบนะครับผมลองมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นทารุณอ่าไม่ว่าจะเป็นไอตัวนี้นะครับแผ่นเกลียดเนี่ยคือจริง damage คมดาบเนี่ยคือมันเป็นแผ่นหรือว่าเพจที่ดีสุดแล้วสำหรับ Tatsumaki นะครับจากที่ test damage มาทั้งหมดนะฮะนะครับผมบอกเลยว่าใครมีแผ่นนี้นะครับเน้นไปใส่แผ่นเพจ damage นะครับมันเป็น damage base status ที่ทำให้แรงแบบเห็นภาพเลยนะครับในส่วนของแผ่นคมดาบนี้นะฮะ นี่ครับส่วนอันนี้ช่องสองผมก็จะเป็นแผ่นคมดาบเหมือนเดิมเลยนะครับใส่ทั้งสองช่องเลยนะถ้าผมปลดล็อกช่องที่สามเนี่ยผมมีแผ่นคมดาบผมก็ยังใส่แผ่นคมดาบอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนนะครับสำหรับแผ่นตรงนี้นะ โอเคนะครับน่าจะจบไปแล้วสำหรับในเรื่องของการรีวิวทักษะนะครับต่อมานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะในการรีวิวนะครับนั่นก็คือในส่วนของ item นะครับนี่ฮะ item นะครับเราจะใส่เป็นเซตอัศวินนะครับหรือว่าจะใส่เป็นเซตนักดาบก็ได้นะเพราะว่าเซตอัศวินเนี่ยมันจะมี passive นะครับในการทำ damage ให้มากขึ้นไปอีกนะฮะการโจมตีศัตรูหนึ่งรายนะครับจะสร้าง damage โบนัสให้กับเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมากสุดสามขั้นนะครับเป้าหมายหลักจะรับโบนัส damage เป็นเท่าตัวนะครับในการที่เราใส่เซตอัศวินอ่าใส่เซตอัศวินเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย damage ทวีคูณแรงแรงแรงขึ้นไปอีกนะครับแรงมากๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะผมบอกเลยว่า โอ้โหร้องขอชีวิตเลยนะครับผมบอกเลยว่าร้องขอชีวิตเลยนะฮะในการที่สาด skill ใส่ ตัวศัตรูนะครับนะในส่วนของใส่เซตอัศวินนะครับถ้าเพื่อนๆมีเซตอัศวินเนี่ย ผมก็แนะนำว่าใส่เป็นเซตอัศวินแล้วก็ใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับผมบอกเลยว่าแรงมากๆแล้วก็แรงจริงๆนะครับแรงมากๆแล้วก็แรงจริงๆนะในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคมานะครับในส่วนของอ่า ของเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับใส่โจมตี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 สี่ชิ้นนะครับผมมีอ่าออฟรองเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็โชคดีหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใส่ตามที่มีนะครับเน้นไปทางโจมตีเป็นหลักนะครับตามนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับหลังจากที่เราจะไปกด พี วี พี กันเนี่ยว่า Tatsumaki เนี่ยจัดทีมแบบไหนนะครับแล้วก็สามารถเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับในส่วนของ Tatsumaki นะ มา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ในส่วนของ พี วี พี กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนเข้าถึงทีมพี
もう一回シー級から出直したらどうかしら。
วีพี เนี่ยผมขอแนะนำเรื่องอันนี้ก่อนละกันนะครับในการจัดทีม combo นะว่า จัดทีมเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ combo ตรงนี้นะ นี่ครับในการจัดทีม Tatsumaki นะครับผมเราสามารถเล่นหลายๆแบบมากนะครับซึ่ง meta ปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็น meta นี้ เนี่ย นะครับจะจะเป็น meta นี้นะครับซึ่งผมเล่นเป็นแบบนี้นะครับ Tatsumaki เป็นตัว damage หลักอยู่ด้านหลังนะครับแล้วส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นตัว support อย่างคิงนะครับทำให้แบนลูกไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มี Golden Ball ในการแจกสถาบทขยี้ นะครับหรือว่าจะมีออโตมิกนะครับส่วนใครไม่มีคิงสามารถเอาอันนี้แทนได้นะครับ ราชาน่านฟ้านะครับเพื่อที่เราจะ boost damage นะครับในส่วนของอ่า damage skill นะครับให้มันเกิดแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ประสิทธิภาพของ Tatsumaki นะครับแบบเต็มๆเลยนะครับในการที่จะ boost damage Tatsumaki นะครับเราจะใส่เป็นนี้ นะครับคิงนะครับเป็นดักชายนะครับแล้วก็เป็นน่านฟ้านะครับส่วนด้านหลังเป็น Tatsumaki กับอะตอมิกนะครับเป็น damage หลักโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะไปตัดเข้าหน้า พี วี พี กันเลยนะครับจะพาไปดูกันว่า ความแรงนะครับหลังจากที่ใส่ของแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่อัพทักษะทั้งหมดนะครับที่บอกไปแล้วก็ใส่ทีมแบบนี้จะแรงเท่าไหร่ครับไปนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะ
愉快消えて。
นี่ครับดูตรงนี้นะฮะ โอ้โหหมดแผงโอ้โหนี่ครับล้านสองครับแล้วดูตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะสำหรับทีมนี้ครับกดโจมตีไป
仕方のないことだ。
นี่ฮะ ดูครับอันนี้เราจะมีคิงนะครับเปิดก่อนนะครับเป็นคิงเปิดก่อน
アトミックジャンプ。
โอเคครับคิงเปิดก่อน เนี่ยดูความดูความแรงของ Tatsumaki นะครับ
不愉快、消えて。
ดู Tatsumaki นะฮะ จับตาดูให้ดีนะครับโอ้ปากมาล้านสองครับท่านผู้ชมครับดูครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
โอ้โหแรงจัดจัด
見ている。
ต้องบอกเลยว่าแรงจัดจัด นี่ฮะล้านสองนะครับ boost damage Tatsumaki นะฮะ โอ้บอกเลยว่าแรงมากครับ
仕方のないことだ。
เนี่ยแล้วก็เราก็จะ combo กับคิงนะครับ combo กับคิงนะฮะเป็น meta ตอนนี้เลยนะครับในการที่จะให้คิงเนี่ยเล่น speed นะครับแล้วก็แบนลูกไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เลยฮะจกมาครับโอ้โหแรงมาก นี่ฮะ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Tatsumaki มาอีกคนหนึ่งนะฮะ นี่พลังล้านสามนะครับต่อยมา เหมือนเดิมนะครับคิงนะ combo กับคิงนะครับเปิดลูกไฟก่อนนะครับ
仕方のないこと。
การที่เราจะเล่น Tatsumaki สาย damage ล้วนได้เนี่ยเราต้องมีคิงในทีมนะครับถึงจะเล่นได้นะผมแนะนำนะครับ นะเพราะว่าเราจะไม่ไม่ไม่ค่อยมี speed ในการตีฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าจะแรงมากเป็นตัวปิด damage นะครับแล้วก็ให้ อะตอมิกเปิดไป
アトミックジャンプ。
อ่าแจกฮะแจก debuff ไปฮะแปดแสน อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะตีเราฮะตีธรรมดานะติดอ่าไม่ติด cri นะ โอเคครับมาดู Tatsumaki ตรงนี้ฮะไฮไลท์ครับ
不愉快、消えて。
ของจริงไม่จริงนางปาไป โอ้โห ล้านสองหมดแผงครับนี่แหละฮะนี่คือภาพจำเลยนะครับผมนะ หมดแผงครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละฮะผมนะทีมนี้แหละครับคือทีมที่ boost damage Tatsumaki ได้แรงจัดๆเลยนะครับผม โหเต็มๆเลยฮะท่านผู้ชม โอเคครับนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันเลยนะครับว่า Tatsumaki นะครับแนวทางการเล่นและการปั้นเนี่ยควรจะเป็นไปทางไหนนะฮะหลักๆคือพูดถึงเรื่องอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะใส่เป็นเซตอัศวินนะครับเซตอัศวินแล้วก็ damage ล้วนนะฮะหรือว่าถ้าใครไม่มีเซตอัศวินเนี่ยสามารถใส่เป็นเซตนักดาบก็ได้นะครับคือเซตนี้ นะ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬもの。
จะให้ passive นะครับหรือว่าเอฟเฟกเนี่ยเหมือนกันนะครับในการที่จะแจกโบนัส damage ให้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับใส่เซตเป็นนักดาบก็ได้นะครับหรือว่าแต่ผมมีเซตอัศวิน
もう一回水中から出直したらどうかしら。
แล้วก็มีอ่าออฟค่อนข้างโหดผมก็เลยใส่เซตอัศวินถึงมันก็เลยจะแรงกว่าเพราะว่าผมมีความเนี่ยโจมตีเห็นไหม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ด้วยนะครับโชคดีได้มานะครับ ส่วนตัวของทักษะเนี่ย เน้นไปทาง up skill นี้นะครับสำคัญมากนะครับผมเนี่ย damage หมู่สำคัญมากนะครับแล้วก็ตัวของโจมตีตรงนี้นะครับ up ให้หมดนะครับ up ให้หมดเลยนะครับเลือดด้วยนะครับ up ให้หมดนะฮะตรงนี้หน้าหน้าแรกเนี่ยหลักๆจะสำคัญมากนะครับส่วนตรงนี้ก็เป้าหมายสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะพูดถึงจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่า Tatsumaki เนี่ยจะเป็นตัวปิด damage นะครับจะเป็นตัวปิด damage อยู่แล้วซึ่งจะมีอะตอมิกเนี่ยเปิดก่อนเพื่อที่จะแจกบทขยี้นะครับนะตามนี้เลยนะครับ ของก็ใส่เซตอัศวินส่วนการจัดทีมนะครับสรุปกันทีเลยคือ เราต้องมีตัวเปิดบทขยี้ก่อนถ้าใครไม่มีอะตอมิกเนี่ยเราใช้บอลทองได้ นะครับเราใช้บอลทองได้เพราะว่ามีบทขยี้แจก โชโชเนี่ยสองตัวนะครับหรือว่าถ้ามีอาวุธสามดาวเนี่ยก็เป็นสามตัวเลยนะครับผมแต่ว่าสั่งแต่ว่าทีมนี้เนี่ยต้อง combo กับคิง นะครับต้อง combo กับคิงนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีคิงเนี่ย Tatsumaki เนี่ยไม่ได้ตีหรอกนะครับโดนอีกฝั่งสับ skill ตายก่อนแน่นะครับ แนะนำว่าใครที่จะเล่น Tatsumaki damage ล้วนเหมือนผมนะครับต้องมีคิงก่อนนะครับจำเป็นมากถ้าไม่มีคิงไม่ควรเล่นนะครับผมในส่วนของ Tatsumaki damage ล้วนแบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็ครบทุกกระบวนการเหมือนเดิมเลยนะครับในการรีวิว Tatsumaki เชิงลึกนะฮะสำหรับใครที่มีน้องเขียวนะครับแนะนำเลยครับปั้นนะครับปั้นนะฮะ damage หลักขนาดนี้ครับ เล่งกันเป็นล้านสองฮะ damage ล้านสองล้านกว่านะครับผมนะหาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ damage แบบนี้นะโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ครับแล้วก็กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ